นะคะพี่ขายอยู่ที่ 350 นะ หน้าร้านส่ง 35 นะคะ พี่ในรายนี้ให้พี่แค่ 279 บาทนะ อกหน้าผ้า 50 นิ้วนะคะ พี่ความยาวอยู่ที่ 40 นิ้วค่ะ เดี๋ยวไล่สีให้ดูนะคะ คุณพรนะ เดี๋ยวไล่สีให้ดูนะคะ พี่สีนี้นะคะ พี่จะเป็นสีแดงเลือดหมูนะ สีนี้ค่ะ พี่จะเป็นสีโอรสนะคะ พี่สีนี้เรียกสีโอรสนะ สีนี้ค่ะพี่จะเป็นสีขาวนะคะ สีขาวผ้าไม่บางนะพี่ซับในเนื้อหนาให้อย่างดีค่ะ ตัวนี้นะคะเดี๋ยวพี่ดูซับในนะ อันนี้เป็นเนื้อซับในนะคะ พี่ลูกไม้เนื้อนิ่มค่ะ กระดุมมุกนะพี่เป็นกระดุมสีเดียวกับตัวเสื้อนะ ใช้ได้จริงแกะได้ทุกเม็ดค่ะ พี่สีนี้ค่ะ พี่จะเป็นสีส้มอิฐนะคะ พี่อกหน้าผ้ารุ่นนี้ 50 นิ้วนะ ความยาวอยู่ที่ 40 นิ้วค่ะ เป็นเดทนะ พี่ผ้าลินินผสมฝ้ายค่ะ สีนี้ค่ะพี่จะเป็นสีเขียวนะ สีนี้เราเรียกสีเขียวนะ อยากถามอะไรพี่พิมพ์ได้เลยนะคะ พี่อยากถามอะไรพิมพ์ได้เลยจ้า สีนี้ค่ะพี่จะเป็นสีดำนะคะ พี่จะเป็นสีดำค่ะ สีนี้ค่ะพี่จะเป็นสีกรมนะคะ พี่อกหน้าผ้ารุ่นนี้นะคะ พี่ 50 นิ้วค่ะ ความยาวอยู่ที่ 40 นิ้วนะคะ คุณพี่ ARIS นะคะ รุ่นนี้ให้พี่ 279 บาทนะพี่จากหน้าร้านส่ง 35 นะคะ ของร้านเราเป็นร้านขายส่งนะพี่ หน้าร้านส่ง 35 ค่ะพี่ รุ่นนี้เราให้พี่แค่ 279 บาทนะคะ พี่จะเป็นเดทนะคะ พี่ผ้าลินินผสมฝ้ายงานตัวแพงนะ อกหน้าผ้ารุ่นนี้ 50 นิ้วค่ะ พี่ความยาวอยู่ที่ 40 นิ้วนะคะ พี่ค่าส่งเหมือนเดิมทุกวันทุกไลฟ์เลยค่ะ 29 บาทเหมาจ่ายนะพี่เป็นแบบพร้อมโอนนะคะ จะรับกี่ตัวก็ไม่บวกเพิ่มนะ พี่อยากถามอะไรนะคะ พี่ถามได้เลยค่ะ ราคาให้ไปแค่ 279 บาทสีนี้นะคะ พี่จะเป็นสีกรมค่ะ ไล่สีให้ดูอยู่นะคะ พี่ตอนนี้นะ สีนี้ค่ะ พี่จะเป็นสีกลีบบัวนะพี่งานสวยมากๆ พี่ดูเนื้อลูกไม้นะคะ เกรดขายส่งนะพี่ซับในเนื้อหนาให้อย่างดีค่ะ ถ้าพี่เดินตามห้างรุ่นนี้พี่ขาย พี่เจอ 4549 แน่นอน พี่ดูกระดุมนะคะ กระดุมสีเดียวกับตัวเสื้อแกะได้จริงทุกเม็ดค่ะ ในไลน์นี้ให้พี่แค่ 279 บาทนะพี่ 279 จากหน้าร้านส่ง 35 นะคะ เอาไปแค่ 279 พอพี่สีนี้ค่ะพี่จะเป็นสีกลีบบัวนะ สีบนสุดนะคะ พี่จะเป็นสีเหลืองทองนะคะ พี่จะเป็นสีเหลืองทองค่ะ พี่อกหน้าผ้ารุ่นนี้ 50 นิ้วนะคะ